สวัสดีครับพบกับร้านประทีปเจริญกิจครับวันนี้ร้านประทีปเจริญกิจฮะจะมารีวิวนะครับตัวเครื่องชงกาแฟนะครับ DR7107 นะครับตัวนี้เป็นระบบสายดูดนะครับหน้าจอเขาก็เป็นทัชสกรีนนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับสวิตช์ปิดเปิดนี่เขาอยู่ข้างหลังตรงนี้ สวิตช์ปิดเปิดเขาอยู่ตรงนี้ครับ ปิดเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้จะเป็นสายดูดนะครับจะมีสายมาให้ก็เสียบตรงนี้ได้เลยแล้วก็จุ่มถังได้เลยนะครับปิดเปิดก็จะเป็นตรงนี้เดี๋ยวมาดูตัวระบบหน้าจอกัน เมื่อเปิดข้างหลังเสร็จปุ๊บนะฮะนี่เขาก็จะพลิกที่ตรงนี้นะครับก็คือเราต้องมาเปิด power ข้างบนตัวนี้อีกทีหนึ่งเป็นทัชสกรีนนะสัมผัสเบาๆแค่นี้ได้เลยนะครับ เครื่องพร้อมใช้งานนะครับนะฮะ ทั้ง5ปุ่มนะครับจะขึ้นสีฟ้าทั้งหมดถ้าเขากระพริบแบบนี้แสดงว่าน้ำยังไม่ร้อนนะครับถ้าน้ำร้อนแล้วจะขึ้นทั้ง5ปุ่มเลยนะครับ นะครับเมื่อหน้าจอพร้อมนะครับนี่เขาจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูสัญลักษณ์แต่ละตัวกันนะครับตัวแรกก็จะเป็น single shot นะตัวนี้เป็นปิดเปิด นี่ครับเป็นปิดเปิดนะครับ ตัวนี้จะเป็น single shot นะครับตัวนี้จะเป็น double shot สองปุ่มนี้สามารถตั้งค่าปริมาณน้ำได้นะครับว่าอยากให้เขาตัดเนี่ยกี่วิกี่ ml ตั้งได้นะครับส่วนตัวที่3ตัวนี้ก็จะเป็น manual นะครับที่เป็นรูปมือนะสัญลักษณ์ก็จะเป็นรูปมือตัวนี้นะครับส่วนตัวสุดท้ายตัวนี้จะเป็นตัวทำความสะอาดนะครับทำความสะอาดตัวไหนทำความสะอาดก้าน steam นะฮะเดี๋ยวให้ดูนะครับเมื่อกดตัวนี้เสร็จปึ้มนะครับนี่ครับมันจะเป็นตัวทำความสะอาดก้าน steam ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นทำความสะอาดก้าน steam นะครับมาเดี๋ยวมาดูนะครับสองฝั่งนี้เขามีอะไรบ้างนะครับเสาเขาจะมีเสาอยู่สองฝั่งด้วยกันนะครับนะเสาฝั่งซ้ายตัวนี้จะเป็นน้ำร้อนน้ำร้อนคือท่อนี้นะครับเวลาใช้งานคือโยกมาแบบนี้นะครับอันนี้น้ำร้อนเมื่อได้น้ำร้อนตามที่เราต้องการโยกกลับ นะครับส่วนฝั่งขวาตัวนี้จะเป็น steam นมนะฮะฝั่งขวามือตัวนี้จะเป็น steam นมเวลา steam นมก็คันโยกเหมือนกันครับฝั่งขวามือตัวนี้คันโยกมาแบบนี้นะครับนี่ก็เป็น steam นมนะ ใช้เสร็จก็โยกกลับอันนี้จะเป็นระบบแบบที่เป็นเสาสองเสาไม้นี่ก็คือนะครับน้ำร้อนกับ steam นมนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองตั้งค่าตัวนี้ให้ดูครับ นะครับผมจะมาสอนการตั้งค่าของตัว2ปุ่มนี้นะ single shot กับ double shot เนี่ยเวลาตั้งเหมือนกันนะครับ มาดูกันเวลาจะตั้งเราต้องแพ็คกาแฟใส่ก้านก่อนนะครับแล้วก็ใส่ก้านเข้าไปครับนะใส่ก้านเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับเราก็เอาแก้วที่มี ml สเกลแบบนี้ครับมาลองไว้แบบนี้นะฮะ มาลองไว้เสร็จปุ๊บนะฮะ ผมก็จะแตะจะกดแช่ที่ตัว double shot ไว้นะครับแล้วก็พร้อมจับเวลาไปด้วยนะ ก็แตะแล้วก็แช่ไว้แบบนี้เลยครับมันจะเป็นการตั้งค่านะเรากดแช่ไว้เลยจนกว่าเราจะได้เวลาแล้วก็น้ำที่เราต้องการเราถึงจะปล่อยมือนะครับ นี่ครับเวลาตั้งค่าคือตั้งแบบนี้ครับ นี่ผมก็จะกดแช่ไว้เลยยาวๆนะครับ ผมจะเอาสักประมาณ90 ml นะครับเดี๋ยวมาดูกัน perfect shot ของตัวนี้กันนะครับ กดแช่ไว้เลยนะครับ ปึ๊บ นี่ครับ พอได้น้ำแล้วก็เวลาที่ผมต้องการคือ perfect shot สำหรับตัวนี้ก็คือ 30ถึง35 วินะครับ ต่อประมาณน้ำนี่ฮะ70 ml นะครับ ถ้ารวม crema ก็ประมาณ 90 นะครับ อันนี้คือการตั้งนะครับ เวลาใช้ครั้งต่อไปนะครับ ลูกค้าก็กดตัว double shot แค่ทีเดียวนะครับ น้ำเขาจะออกมานะครับ 35 ไอ 32 วิต่อ 90 ml แบบนี้เลยนะครับ เห็นไหม 32 วิต่อน้ำ 90 แบบนี้เขาจะตัดเองเลยนะครับ อันนี้คือการตั้งค่า single shot ตั้งเหมือนกันเลย กดแช่เหมือนกัน ได้น้ำได้เวลาตามที่เราต้องการปล่อยมือ จะใช้ครั้งต่อไปแตะแค่ทีเดียวครับนะฮะ น้ำเขาจะไหลไปถึงตามที่เราตั้งไว้ครับ เขาจะตัดเองเลยนะครับ ส่วนตัวข้างล่างตัวนี้จะเป็นตัวที่เป็นตัวเลขเกเกก็คือเป็นเกแรงดันของ ปั๊มน้ำนะครับ ตอนนี้ผมจะใช้อยู่ประมาณสัก8 8 9 บาร์ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นถาดน้ำทิ้งนะครับ ถาดน้ำทิ้งก็สไลด์แบบนี้ได้เลย สไลด์มาทิ้งแบบนี้ได้เลยนะครับ ตัวถาดน้ำทิ้งนะ ข้างบนตัวนี้ ที่เป็นนะครับลายไม้ตัวนี้คือเอาไว้ warm แก้วนะครับ เห็นไหมตัวนี้สามารถยกออกมาได้นะครับ นี่จะแบบนี้เลยนะครับเขาเอาไว้ warm แก้วนะ ต้องแกะอันนี้ก่อนนะ จะเป็นสแตนเลสทั้งตัวเลยนะครับ ต้องแกะพวกนี้ออกแล้ว warm แก้วเห็นไหมตัวนี้จะเป็นที่ระบายของเขานะครับ ท่านไหนสนใจนะครับนะฮะตัวรุ่นนี้นะครับยี่ห้อนี้นะครับ สามารถทักเพจร้านประทีปเจริญกิจได้เลยครับ